วันนี้มีตัวอักษรภาษาอังกฤษ 3 ตัวมาฝากกันค่ะ ตัวแรกก็คือตัว E ค่ะ elephant นั่นเองนะคะ ที่มาจากคำว่า emotion ค่ะ สะกดว่า E M O T I O N ซึ่งแปลว่าอารมณ์ค่ะ ตัวที่ 2คำว่า B ค่ะ B boy ค่ะ คือมาจากคำว่า behavior สะกดว่า B E H A V I A R ค่ะ ซึ่งแปลว่านิสัย และตัวสุดท้ายค่ะคำว่า A and มดนั่นเองนะคะ มาจากคำว่า attitude สะกดว่า A T T I T U D E แปลว่าทัศนคติค่ะ สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า เอ๊ะวันนี้ทำไมเจนจิถึงนำตัวอักษรเหล่านี้มาฝากกัน ไม่ต้องสงสัยค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแน่นอนค่ะ เวลาที่เรามีอารมณ์ดีนะคะ จิตก็จะรับรู้ค่ะ เรียกกันว่าจิตเสวยอารมณ์นะคะ แต่ถ้าหากเรามีอารมณ์ที่ไม่ดีสิคะ จิตมันก็จะโดนป่วน เพราะฉะนั้นอารมณ์จึงเป็นตัวสำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ และถ้าเกิดว่าเรากินอิ่ม นอนหลับ ขับถ่ายคล่อง สุขภาพแข็งแรง ได้รับอากาศดีๆ แน่นอนค่ะ อารมณ์ก็ต้องย่อมดีตามแน่ๆค่ะ แล้วทีนี้กลับกันล่ะคะ เกิดเรากินไม่อิ่ม นอนไม่หลับ ขับถ่ายไม่คล่อง ป่วยเป็นประจำเลย แถมมีอากาศเป็นพิษอีก โอ้โห มลพิษเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ได้มีอากาศดีๆแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เราก็ต้องย่อมมีอารมณ์ที่ไม่ดีมาเยือน ก็คืออารมณ์เสียนั่นเองนะคะ ของเสีย ใครจะชอบบ้างคะคำว่าเสียเนี่ยมันไม่ดีแน่นอนค่ะ เมื่อมีอารมณ์ที่ไม่ดีนะคะ แถมยังมีนิสัยใจคอที่ไม่ดีอีก รวมไปถึงด้านมีทัศนคติลบอีกด้วยค่ะ ทีนี้ละ งานเข้าสิคะ มันก็เข้าข่ายคำว่าอีบ้า ในภาษาไทยค่ะ ซึ่งสะกดว่าออ่างสระอีบอใบไม้ ไม้โทสระอาค่ะ แม่มันดันไปพ้อง มันดันไปตรงกับตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เมื่อกี้เจนจิมอบให้ไปคือตัวว่า E B A นั่นเองนะคะ ถ้านำมารวมกันก็อ่านว่า อีบ้าค่ะ ซึ่งตรงกับภาษาไทย เราอยากเป็นกันไหมล่ะคะ ดังนั้นเนี่ยคำว่าอีบ้าในภาษาไทยมันแปลว่า บุคคลที่มีสมองติดลบค่ะ ซึ่งมันพ้องกับตัวภาษาอังกฤษ EBA เมื่อกี้เลยค่ะ ก็ต้องพัฒนาตัวเองสิคะ โดยการฝึกตัวเองบ่อยๆ มีคำบัญญัติคำนี้ขึ้นมาค่ะว่า ในภาษาบาลีเรียกว่าภาวนาสี่ค่ะ แต่คำภาษาสันสกฤตเนี่ยเรียกว่าพัฒนาสี่มันมีอะไรบ้าง มันมีอย่างนี้ค่ะ 1. มีกายภาวนาค่ะ ซึ่งแปลว่าพัฒนากายนั่นเองนะคะ 2. ศีลภาวนาค่ะ แปลว่าพัฒนาศีล ลักษณะเป็นแบบจัดระเบียบให้ชีวิต แต่ไม่ใช่ระเบียบจับนะคะ อย่าไประเบียบจับนะ ไม่งั้นเกิดความตึงเครียดเกินไปนะคะ และ 3 ค่ะ จิตตภาวนา พัฒนาจิตโดยการฝึกจิตบริหารจิตที่เจนจิเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆนะคะแล้วข้อสุดท้ายค่ะปัญญาภาวนาคือการพัฒนาปัญญาไงคะเจนจิถึงอยากที่จะ มีความปรารถนาที่อยากจะเชิญเพื่อนๆเนี่ยมา เรียนรู้รับรู้ธรรมะเพื่อให้เกิดการพัฒนาปัญญาค่ะถ้าเราหมั่นฝึกพัฒนาภาวนาทั้งสี่นี้อยู่เป็นประจำนะเราก็จะไม่กลายเป็นอีบ้า ในภาษาไทยค่ะที่สะกดว่า อ อี อี บ บอาบาไม่โทบ้าค่ะ เราหลีกหนีคำนี้ได้ด้วยการที่รับรู้เรียนรู้ธรรมะสองภาคธรรมะเชิงประยุกต์ในยุคดิจิตอลนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ